လာလေလာလေဒါပူတော်ဝေတီတကူတိတဖာဗလော့ဂ်တော်တက္ကဆောဦးထောက်တော်တခါလေကဟဲ့တဲဝေတမူတကူတိတဖာနေလို့တက္ကဆောတခိုင်းနေဒါပူဝေတီဟိနေဝဒါလေထိုင်းရတ်နယူးရှိုးအဝေကွေလောဒါကူဖေပုတ်ကီတချီဂျပနီလောနော်ဖေယီချီနော်ဖာတာစက်တာခိုင်းနေဂေါခအနာဝီလီချီ เธอชีเตอวันน oh, ีเนาะูกนีเยบนนีหรอุ้ด no, nah ีดาตาเลออันนาทีชีเบลอัตอปูดีเนาะแต่ก็สอใครเนี่ยไทยรัฐยูทูว์กวนเราไม่ได้คู่ต่อเทเวดาเลยรองโคศกกองทัพบกเผยจะหยุดยิงก็ต่อเมื่อกัมพูชามาขอเจรจาเท่านั้นเอาไว้ในดิเซเซกอโฟล์กเนาะเทวนดาเลยอยสุวากัะตูตาเปอโคซุโคส ปัวกตู่ตั้เปอขี้กะละกะปาฟลาทโวเวจจาอีเตวดาเลอตาดื่อตํรยออีกะปะตืออวะเนกะบามเนเทเลอคัมโบเดียเฮขี้กะญ่าเลอปะกะปะตึเทตมีนี่ลอเตวดาจิจานนี่บามดูคนอะเลเตวดาคัมโบเดียตปลิวอะตอวะญัยวอนอกูอะคนตัยรอเนปัวค่านนะตะค่านเชอบะดืออะเลตังสีบ๋าดอวะสิกดอเวเตวดาตันเลอตาปะตู่ตาข่านี่ ตมิสุอมัวดาบาไม่ได้เปดุเกบาลเลเกตุกูตาเปดุดอเปดุเมวิมาตาปตุตาขากโปทาคีนี่หรอเมเมลสุตามาปูเลลูหลอเตบะดาอเวนิเมเวลาตางซอพูดตอทอนเจีผู้เนาะเนาะก่อนนี่ตางซอผิงยากวยตาดาบาเนาะยึกเตคือติดโกลักเลเนาะกวยลอวะแพตกกว่าใหญ่คิชินุยนุยคิงตกคิชิเยเนาะอเวกวยบ่ได้จิตใจจะได้แพตากว่าจะอี พันเอกริชาสุขสุวรรณนนน่ะตระกาคอเลยเยอะเยอะที่มีตลอดหรเลยตั้งซ้อปูกนี่นหรอเอาไว้ไม่ไวด้าคูอ่าตื่นประต้าเปอร์คีกับตระกาเนาะเอาไว้เจวิดาบ้าขาดดอกก็คู้โดนทรัมป์ตากระตูสกูตาเนาะดอกสี่เวด้ากระตูสกูไวด้าตาดอกภูมิมณีกระตูสกูไวด้าตาดอกภูมิธรรมวิจิยชัยเนาะเริ่มเมอร์เวดากอกิเบ้ประตูตาขาดเพิบรนาอีนี่เจวิดา อาไว้นี้เนาะือโคริชาเทเวด้าเลยเอาไว้นี้เทเวด้ามีเป็นดูตะโกะเป็นดูอาตาาบ้านกระตูตะกุลลสาโลเทเวจะไม่สื่อเลยกับบ้านเลงกระตูต้าเป็นูต้าคาบาเนาะไม่ไม่เลยต้านดูบุนีสื่อกับบ้านมาดีดาตาอะมูอาดาสุเมญะกุยกุยนี่หรอเออกุยเวด้าเลยอยู่โกรจิจ่าอีเทเวดาเป็นคนระวส่วนกันการเจรจาเป็นระดับรัฐบาล ส่วนทหารในสมรภูมิยังต้องทำตามยุทธวิธีต่อไปตราบใดที่การหยุดยิงยังไม่ชัดเจนเอาไวน้นี่หนอสุอโคโริชาเตเวด้าหลุดลุกหนอเตเวด้าเลอเพอืมตาประตูตาขาตาก,ตกตาระตูสก,กุตาเลอปดูตะเกเท่าดีบาธรรมยานี้ซึกระบ้ามาดีอามัอดากุยกุยนี่เนออหเจ๊นะีนตากระตที่ยะพัจเจยหนจะยัดเจจเจีนะยา อันนั้นก็เนี่ยคือเหมือนทุามเจรจาบมาตึงแล้วคำบนดียตันเราูดปักขี้กันนี่หรือบางอย่างกินาตั้งสอกลุ่มก็โดยไม่ได้จิตใจเจวีด้าจะมีการหยุดยิงก็ต่อเมื่อเขมรจะต้องมาเป็นฝ่ายขอเจรจาเองเท่านั้นเนาะเจวดาทาประตูตาขาเมฆกระส่าท้ออส่านี้กับ้ามีเวดาเทเลอร คาบูลียาอัดสูงที่ผ่านนี้เห็นตะกุยบานินยากิตาคาบวาอะรตัวนีคาบวาอะไรตัวนี้จริงจังนี่หมอเนอะเออกับ้านเหตเตวดาจะจรินีมาเนาะอ่าเอาเว้นี้เตวดาปกตุลุกิันี้เนาะวิบล่อนเหเวดาจักกาดีบางเนาะแต่ที่สำคัญเมื่อเวลาตีสี่ที่ผ่านมาทหารกัมพูชาก็ยังไม่หยุดยิง ที่อันนี้หลอเตวดาเฟสต์หัวใหญ่ลุยนาเรคัมบอริอาซือมาตปะปต,ตือตาขาดโดปัวดีบาเพราะยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาเมืองอำเภอพน o ดงรักจังหวัดสุรินท่าคอดินดาตากลูผ่านด้วยเลยตาลอกกอวเวศปราสาทตาเมืองเลสสุรินอากโกรีกดีดาตาหลอตะกาดีบาขันหนึ่งขอซิโกเวด้ากลูลวเลยตาลอกกัวเวด้าเลยช่องอ่านมาอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลร,ราชธา,านีกอรีล่ากาดมี่คาลัสิโกวเวาาดวากรุพาดูดเวเนออัตาโตป่านีเตเวด้ดิสโอดเดกมันนี่กิเวดากลอดเลยอยตูฮีเนกุยเวอา,วา,อา,ต,าตูเวซิะพัตตาเตเวด้เนออืมอาคุตาต่อนี้อาตูวาาวาเวซินพัติคาจูควาดไม่ได้กรุพาดูอาอาโวโวดมโลซินพะนี่งอ,อ๋ออาวเวนี่สุโคริชั ป่าพลาโถเวดาเจจานี <irgendw carbono S 2> ่หนวีรดะกูเอกดะบะสุเมญญาตะเจพอรีรีชมตะตะเมตาลารีดุลบ่ากูยิตะเจคือตะมุดก่อติตะพะลบ่าหนอะคนนี้ตะเริ่มบะปะติญญาหนเช่นคาหล่อนเลื้ออยู่อะสึกเลื้อคนคู่ตะป่าอยู่ก่อเลื้อกองขับบกอะปวากระโตทาเปอคีกาตะกะป่าพลาโถเวดาชื่อๆก่อพูเหรอหนตะดูเวดูปะตูเวตันตีบ่าอะเฮตตาครบเลื้อตูคู่ตะคากัมบูเดีย ตบตุตักข์ดอกกว่าว่าค่าโคดีดาตับกว่าหลออะโคตตดอกดีเทวดาตบตุตักข์มิเกเกโทสุเมญญาก็เมียวปดูมีจะกตู่ตุกูตาดิบาเกตู่ตานะเกนามิดเปลตับานีโอเกเกลเดโมหลอเลอคัมโบเรียนี่กบะเฮซกุยกัญญาปัวกบะเฮรีบากัญญาปัวเลอค่าปาเลตรีอันนี้บ่านนี่เทวดาเปกเกกว่าที่โจมู่ดิตออตาขีสุเมญญาตบตอกดอเนง ภาพลาสุดี้อาจตะมุดกอดตี่ผ้าเจยๆหรอกตา